แม่มดหรือแม่พระใช่ใช่ไปดูเอานะคะเรื่องนี้ใหญ่มาก คือต้นอ้อเป็นหนึ่งเนี่ย ใน Manager ออนไลน์เนี่ยนะคะเขาบอกว่า นามเดิมของเธอชลิดาพลมาศเนี่ย แสดงตรรกะป่วยๆเธอบอกว่าเธอทำดีเพื่อสังคมแต่เซ็งลี้ตำแหน่งทางการเมืองขายปริญญาบัตรอะไรก็ได้ ถ้าอยากรู้เนื้อแท้เป็นอย่างไรเขาก็ไปขุดประวัติ Manager ไปขุดประวัติค่ะ เป็นที่มาที่มาที่ไปเนี่ยในอดีตเนี่ยเป็นอินฟลูจิตอาสา แต่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง หกสิบสอง เป็นเท้าแชร์ปล่อยกู้กินดอกประสบความสำเร็จสามารถตั้งวงแชร์เล่นกันแพงๆได้แปดสิบวงนอกจากเปิดวงแชร์ทั่วไปต้นอ้อมีวงแชร์ลงทุนได้ดอกเร็วทันใจลูกแชร์ต้นอ้อแบ่งเป็นสามกลุ่มกลุ่มหนึ่งเพื่อนสองคนในวงการฟุตบอลเพราะสมัยนั้นเธอแต่งงานกับนักฟุตบอลชื่อดังชัยวุฒิวัฒนะมีลูกแชร์จากคนในวงการบอลมากและโพสต์หาลูกแชร์จากโลกโซเชียล เมื่อสามีนักบอลชัยวุฒิวัฒนะเกือบต้องซวยเพราะต้นอ้อใช้บัญชีธนาคารชื่อเขาในการโอนเงินจากลูกแชร์โชคดีไม่หย่าขาดจากต้นอ้อเมื่อปีหกสองหลังจากนั้นไม่นานเขากับเขาก็แต่งงานกับเมียใหม่แล้วถูกลอตเตอรี่สิบแปดล้านบาท ต้นอ้อเนี่ยดวงตกสวนทางกับสามีเก่าวงแชร์หลายวงต้องล้มเจ้าตัวอ้างว่าลูกแชร์มหาภัยหอบเงินหนีไม่ส่งต่อใครทวงได้ทวงไปต้นอ้อลอยแพลูกแชร์ถือคติไม่มีไม่หนีไม่จ่ายแถมชอบอ้างใส่หน้าว่ามีอิทธิพลในวงการเมืองรู้จักคนใหญ่คนโตใครกล้าลองของก็ลองดูสุดท้ายลูกแชร์ลูกแชร์ที่กระจายไปทั่วประเทศก็ไม่มีทางเลือกไปแจ้งความดำเนินคดีฉ้อโกงกับต้นอ้อลักษณะคดีใครคดีมัน แทนที่ต้นอ้อจะหาทางจบคดีอาญากลับใช้วิธีอัปเกรดตัวเองด้วยการเปิดมูลนิธิเป็นหนึ่งช่วยเหลือเด็กสตรีและศาสนาสร้างโปรไฟล์เป็นแม่พระบรรดาลูกแชร์เห็นก็อ้าปากค้างผะอืดผะอมคนโกงเงินลูกแชร์ดันกลายเป็นคนที่สังคมเทิดทูนเหยื่อต้นอ้อที่ลุยแจ้งความก็ได้แก่นางสาววรรณวนัทแจ้งความที่สัมพลานถูกหลอกลวงไป สี่แสนแปดหมื่น ปิยชาติที่ปทุมธานี ศูนย์ไปล้านแปดสิรินันท์ที่ดินแดงศูนย์ไปจำนวนไม่แน่ชัดพรปวีนศูนย์ไปแสนสามกันหทัยแจ้งกองปราบถูกต้นอ้อชวนเล่นหกวงศูนย์เงินไปสองแสนหนึ่งข้อสังเกตคือชื่อเหยื่อของวงแชร์เหล่านี้ต่างระบุและนามสกุลต้นอ้อในหลายเวอร์ชั่นจ้ะ บางคนรู้จักต้นอ้อในชื่อชลิดาบางคนชลิตาบางคนกัลยากร บางทีมีนามสกุลอภิบาลภูธรวัฒนะพลมาศแล้วแต่ฉะนั้นพฤติกรรมต้นอ้อนั้นย้อนแย้งมากคือมือหนึ่งเปิดวงแชร์และฉ้อโกงอีกมือหนึ่งทำมูลนิธิจิตอาสาคนดี มาร์คพิทบูเองเนี่ยเคยร่วมงานกับต้นอ้อจนวงแตกและออกมาฟาดว่าคนภาพลักษณ์ดีก่อเรื่องผิดกฎหมายสังคมยกย่องให้เป็นคนดีไม่ได้เป็นการสร้างโปรไฟล์เป็นกระบวนการสร้างภาพเพื่อไปต่อยอดทำมาหากินคนไม่มีอาชีพแน่นอนไปเปิดมูลนิธิเพื่อสังคมแบบต้นอ้อถือว่าน่าเป็นห่วงว่าเงินบริจาคอาจรั่วไหลเข้ากระเป๋าส่วนตัวว่าแล้วมาร์คพิทบูก็เรียกร้องถึงหนุ่มกรรชัยในฐานะปลูกปั้นต้นอ้อจนมีชื่อเสียงมากับมือต้องรับผิดชอบต้องเชิญต้นอ้อมาออกรายการโหนกระแสคู่กับเหยื่อที่โดนฉ้อโกงตามแนวถนัดของโหนกระแส
อืม
สังคมจะตัดสินได้หรือว่าใครคือแม่พระใครคือแม่มดอืม
ครับ ประวัติของต้นอ้อเป็นหนึ่งนะครับเคยเป็นผู้ประกาศข่าวเอเชียอัปเดตนิวส์นะครับผ่านสื่อหัวใหญ่หลายสื่อเช่นบางกอกทูเดย์แถมยังมีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาประธานคณะอนุกรรมาธิการติดตามระบบการเงินการคลังและระบบเศรษฐกิจนะครับที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคเคยเป็นอดีตเลขานุการคณะกรรมาธิการการเงินการคลังอดีตอนุกรรมาธิการสื่อสารดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเคยเปิดตัวในฐานะผู้สมัครรับเลือกตั้งสสปาร์ตี้ลิสต์พรรคก้าวไกลและไม่นานก็ตัดสินใจยุติบทบาททางการเมืองก่อนจะผันตัวมาเป็นจิตอาสาเปิดเพจ
อ๋อ อืม
Facebook ชื่อเป็นหนึ่งหรือว่า บี วัน ช่วยเหลือประชาชนและเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับผู้เสียหายในสังคม
อืมอืม อ๋อเคยเป็นสื่อด้วยเนาะ
เอเชียอัปเดต
อืมอืมเอเชียนินไม่ที่ไหนอ่ะ
อืม ก็ก็คือเพื่อไทยนั่นแหละก็คือ นะก็คือเพื่อไทยแหละ
อ๋อ อืม เรื่องอัจฉริยะ
ก็คนที่เกี่ยวข้องก็ปฏิปฏิเสธเป็นพลวันใช่ไหมฮะ
อืมอืม
นะทั้งพรรคเพื่อไทยทั้งคุณสมคิดใช่ไหมฮะ แล้วก็ใครต่อใครที่ที่ไปพันๆกับเรื่องนี้ นะครับมหาวิทยาลัยพิษณุโลกก็ปฏิเสธไม่มีการขายวุฒิการศึกษาแต่ในข่าวก็จะมีว่าเอ่อเชิญอาจารย์คนหนึ่งออกไปแล้ว
อืม
นะที่เกี่ยวพันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ถูกสอบสวนกันไปเรื่อยๆนะฮะ
อืม
กระทรวงอวก็กำลังตามเรื่องนี้อยู่เหมือนกันครับ
เออ คือประประเด็นก็คือว่าบัตรบัตรที่เข้าทำเนียบอะขายไปกี่ใบแล้ว เอาคืนมาหมดหรือยังเคลียร์ทั้งทำเนียบแล้วหรือยังอันที่หนึ่งนะ
อืม ครับ
ประเด็นที่สองคือบัตรที่จอดรถของสภาเคลียร์แล้วหรือยัง
อืม
ประเด็นที่สามคนที่ซื้อตำแหน่งเพื่อหวังได้เครื่องราชหวังได้ตำแหน่งในสภา เขาซื้อไปแล้วใช่ไหมความผิดมันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหม
ครับ
เออได้ดำเนินคดีกับต้นอ้อแล้วหรือยังอ่ะ
และเกิดขึ้นตุลาคมหกหกนะไม่ใช่หกสามนะครับ
อืมใช่
ตุลาคมหกหกสมัยของใคร
อืม
สภายุคไหนนะครับก็ต้องควรจะกวาดบ้านตัวเองให้เรียบร้อย
อืม
อืม
อืมอืม